จดหมายของแฟนเลย อ่านบ่อยไหม อ่านแล้วอ่านอีกยิ่งอ่านยิ่งสนุกยิ่งอ่านยิ่งคิดถึงพระเจ้ามีไหม แบบเนี้ย เคยสักครั้งหนึ่งไหมความรู้สึกแบบเนี้ยวันไหนไม่ได้อ่านมันเหมือนกับชีวิตเราขาดขาดอะไรไปสิ่งสำคัญในชีวิตของเราไป แต่จดหมายของแฟนถ้าวันไหนไม่ได้โทรวันไหนไม่ได้อ่านวันไหนไม่ได้แชท โอ้ยหลังหงุดหงิดทะเลาะกันยันแม่ จริงไหมมีความรู้สึกของเราตกลงแล้วคนรักของเรา ที่มันเป็นเพียงแค่มายา กับองค์พระผู้อภิบาลที่เราเทิดทูนเลื่อมใสเนี่ยความผูกพันระหว่างเรากับพระองค์ห่างไกลกันมาก จริงไหม บ้านแฟนของเราทาสีหลังคาสีอะไรหน้าต่างกี่บานลานจอดรถเป็นยังไงอะไรต้นไม้ต้นไหน รู้หมดเลยจำทุกรายละเอียดแต่บ้านของพระเจ้า ถ้าไม่ใช่วันศุกร์ไม่เคยโผล่หัวไป นี่คือใคร นี่คือใครเนี่ยคนแบบเนี้ย คนที่ยาอัยฮัลลซีนาอามานูแบบนี้หรือเปล่าที่อัลลอฮ์บอกป่ะ ฮะใช่ไหม ถ้าบังคับแล้วก็ไปลากคอถึงจะไป มัสยิดของอัลลอฮ์แต่บ้านแฟนล่ะโกหกแม่จะไปธุระจะไปทำนู่นทำนี่แต่โผล่หัวไปไหน ฮะ แค่ ไม่นึกถึงบุญคุณของแม่โกหกแม่นั้นก็บาปหนาพอแล้วแต่นี่บุญคุณพระเจ้าไม่เคยสำนึกสำเนียกแต่ภรรยาว่าที่ภรรยาแฟนของเรานี่ลมหายใจทุกลมหายใจไม่มีระยุบหนอพองหนอไมมูเนาะหนออาอิชะหนอ นี่คือมุสลิมสมัยนี้มันจึงห่างจากใคร ห่างจากพระเจ้าฉะนั้นเวลาอัลลอฮ์บอกอะไรเราเลยเห็นมุสลิมจำนวนหนึ่งไม่ได้เคร่งครัดไม่ได้สนองรับสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นอัลลอฮ์จึงบอกนี่แหละละหมาดก็มีบังคับนะแล้วก็มีอาสาถือศีลอดก็มีบังคับนะแล้วก็มีอาสาซะกาตที่เป็นการทานกุศลเนี่ยกุศลทานตรงนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นบังคับนะเรียกว่าซะกาตอีกส่วนหนึ่งที่เป็นภาคอาสาส่งเสริมให้ทำนะเรียกว่าซอดาเกาะห์ ถ้าใครเฉพาะทำเฉพาะซะกาตทำเฉพาะบวชรอมฎอนทำเฉพาะฟัรดูห้าเวลาสุนัตไม่แตะเลยนี่แสดงว่า ต้องให้ลากคอ ต้องให้ขู่ต้องให้กว้างถึงจะทำพวกนี้สุนัตไม่สนแสดงว่าอีหม่านเขามีอะไรมี limit มี rate ของเขาต่ำหน่อยไม่เข้มข้น พวกเราจะเป็นแบบไหน หืมพวกเราจะเป็นแบบไหน เป็นแบบเข้มข้น เข้มข้นนี่ เอฟ บี ลูกเดียวก็พอนะ ต้องต้องต้องไฟแรงแบบนั้นอ้าวดูต่อมาดูคุณค่าวันนี้เราถืออะไรถือศีลอดกันอ้าวเราดู ด้านจิตวิทยาเขาบอกว่าเวลาเราต้องการที่จะขอความร่วมมือกับคนหนึ่งคนใดก็แล้วแต่มีใครเรียนครุศาสตร์เรียนจิตวิทยาเรียนมนุษยศาสตร์สังคมอะไรไหมมีไหมครับเนี่ย มีไหม เรียนอะไรคนนี้อบูบักร คอมพิวเตอร์อ๋อคอมพิวเตอร์ นะ ด้านจิตวิทยาเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะเป็นแรงเสริมทำให้ได้รับความร่วมมือจากมวลชนจิตวิทยามวลชนเขาบอกว่ามันต้องมีแรงเสริมตอนนี้แรงเสริมมันจะต่างกับ เรื่องของการลงโทษไอ้การลงโทษมันก็เป็นแรงเสริมแต่เป็นการลงโทษแต่มันเป็นลักษณะของเสริมเพื่อให้ยุติหรือระงับพฤติกรรม แต่นี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ต้องการที่จะระงับแต่ต้องการที่จะให้ต่อยอดให้ทำเพิ่มขึ้น เขาเรียกอะไร ผลบุญ ผลบุญบางครั้งผลบุญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงประทานให้เนี่ย บางครั้งเป็นเพียงแค่อะไร เหมือนกับเป็นจินตนาการให้นึกฝันก่อน บางครั้งให้สัมผัสแต่ต้องได้ ได้เห็นได้สัมผัสในดุนยานี้เลยแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ส่วนใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงใช้ก็คือให้มีผลบุญแต่ไม่ได้เอามาล่อแต่ให้เป็นผลบุญเนี่ยเหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจ นะเป็นแรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจก็ได้เราเรียกว่าแรงจูงใจจะเหมาะกว่านะ แรงบันดาลใจมันเหมือนกับจะเป็นมีศิลปินคนหนึ่งมาเป็นแรงบันดาลใจอันนั้นไม่ใช่แต่อันนี้มันเป็นแรงจูงใจเขาใช้ต่างกันไหมต้องถามคนนี้อับบาสสังคม อ่าแต่แรงจูงใจนะมันเป็นแรงจูงใจทำให้เรานึกอยากจะทำนะครับในจิตวิทยาเรียกว่าเป็นแรงเสริมอย่างหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็ทรงให้รอซูลของพระองค์เนี่ย มีมีกล่าวไว้ในบทโอวาทในหลายๆวาระคุณทำแบบนี้สิเดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นตรงนี้ให้ เราจะให้ตรงนี้ให้ทำแบบนี้ให้แบบนี้ให้เหมือนกับเราเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเรา พวกเราเนี่ยเป็นพวกบริโภคนิยมใช่ไหมครับเขามีสินค้าอะไรตัวใหม่มาเขาบอกมีโปรโมชั่นตรงนี้พิเศษหน่อยสำหรับลูกค้าสำหรับนั่นสำหรับนี่มันทำให้เราตัดสินใจที่จะเลือกใช้บริการของเขามากกว่าสินค้าตัวอื่นนี่แหละเทคนิคเดียวกันอัลลอฮ์ทำเทคนิคนี้มาก่อนแล้วนบีทำเทคนิคนี้มาก่อนแล้ว อย่างในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน นะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงกล่าวเอาไว้ในตอนท้ายของอายะห์ที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ละอัลละกุมตัตตะกูนนี่ก็คือแรงจูงใจอย่างหนึ่งถือศีลอดสิไม่ได้ถือศีลอดแล้วท้องท้องแห้งฟรีนะพวกทั้งหลายจะมีตักวาเพิ่มมากขึ้นนี่คือแรงบันดาลใจแรงจูงใจอย่างหนึ่งแล้วที่อัลลอฮ์จะให้สัมผัสแต่มันเป็นเรื่องของกายภาพเรื่องของจิตภาพที่ที่มันจะคลุกเคล้าปะปนกันไปแต่ในหะดีษที่ในหน้าที่สองเนี่ยนะครับมันจะเห็นชัดเจนเลยว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงผลบุญและคุณค่าเราเรียกสั้นๆว่าเป็นภาคผลนะครับคุณค่าของการถือศีลอดมีมากมายที่เป็นการสมนาคุณตอบแทนให้สำหรับผู้ที่ถือศีลอดยกตัวอย่างเช่นในหะดีษบทแรกนะ หะดีษพี่น้องมุอัลลัฟอาจจะยังไม่รู้จักหะดีษเราแปลว่าบทโอวาทของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านพูดและเป็นคำสอนเป็นคติธรรมให้เราถือปฏิบัตินะเราเรียกว่าหะดีษรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับกล่าวว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีรับสั่ง รับสั่งกับใครอัลลอฮ์มีรับสั่งกับใคร ฮะ เจ๊กในตลาด ฮะ ใคร พวกเราบ่าวของผู้ศรัทธา สมมุติว่า มี เชื้อพระวงศ์สักท่านหนึ่งนะครับสักพระองค์หนึ่งเสด็จมาที่ไฟริสซุนนะห์ แล้วเราก็ต้อนรับเสด็จกันเป็นแถวอยู่เนี่ย นะ บางฮานาฟียืนแถวหน้าเลย หัวหน้าอุสรอสุโบ นะ สมมติพระเทพพระเทพเดินมาถึงแล้วทรงมีปฏิสันถานกับบังฮานาฟีปลื้มไหม ปลื้มไหมปลื้ม แค่นี้เรายังรู้สึกปลื้ม ใช่ไหมครับปลื้มไหมปลื้มบุคคลสำคัญเขามีโอวาทมีรับสั่งอะไรเป็นกรณีพิเศษเรารู้สึกปลื้มรู้สึกประทับใจ เราคิดว่าเรานี่พิเศษแล้วแต่นี่ใครรับสั่งกับเรา อัลลอฮ์ รับสั่งกับพวกเรา มุฮัมมัดเจ้าไปบอกคนถือศีลอดนะคนอื่นไม่เกี่ยวใครไม่บวชวันนี้ไม่เกี่ยววันนี้บวชกันหมดไหมครับเนี่ย หมดเลยมาชาอัลลอฮ์ ทำมันนี้ทำมันมื้อกลางวันเนี่ย เดี๋ยวใส่กล่องขายหารายได้ อ่า ฟาริดบวชป่ะ อ่าฟาริดบวชครึ่งวันหรือวันหนึ่ง อ่าเต็มวัน <laughs> อ่า อัลลอฮ์บอกว่าเนี่ยเราบอกนะบอกกับคนถือศีลอดเป็นกรณีพิเศษกุลลุอามัลิบนีอาดามะละฮู กุศลกิจที่บ่าวทำทุกประเภททุกชนิดทุกวาระทุกโอกาสทุกรายละเอียดที่ทำทั้งชีวิตเนี่ย อัลลอฮ์ยกให้เป็นทุนกับบ่าวคนนั้น มาลีกาของเราใครบวชได้เท่านี้ไอ้ใครใครละหมาดได้เท่านี้คนซอดากอฮ์ทำได้เท่านี้ใครทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์จดให้เขาไปตามสเปคที่เราให้ไปใครทำอย่างนี้ได้เท่านี้คนที่ทำนี้หนึ่งหนึ่งอักษรสิบความดีอันกี่อักษรจดให้เขาไปมาลีกาจัดการ ยกเว้นอิลลาซอมะ ยกเว้นเฉพาะอะไร เฉพาะศาสนกิจที่เรากำลังทำอยู่นี่ประการเดียว ยกเว้นอะไรการถือศีลอดเท่านั้น ฟะอินนะฮูลี ฉันขอสงวนเราขอสงวนเป็นเอกสิทธิ์ของเราแต่เพียงผู้เดียว เป็นเอกสิทธิ์ของใคร เอกสิทธิ์เอกนี่แสดงว่าเป็นของอะไรเฉพาะบุคคลแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและไม่ใช่เอกสิทธิ์เป็นอภิสิทธิ์คนอื่นก้าวก่ายไม่ได้ มาลิกะจะไม่ต้องยุ่งใครไม่ต้องยุ่งฟะอินนะฮูลีการถือศีลอดเป็น สิทธิ์ของข้าแต่เพียงผู้เดียววะอานะอัจซีบิ ข้าจะเป็นผู้สมนาคุณให้เขาอย่างเต็มที่มาลิกะจะไม่รู้หรอกว่าคนคนคนนี้เขาจะอดได้แค่ไหนจะได้ได้เท่าไหร่ข้าข้าก็แสดงว่าถ้าเราทำศาสนกิจประเภทนี้แล้วเนี่ยเราจะได้รับพระราชทานผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดย โดยตรง อ่าในหลวงทรงมีพระราชทาน อะไรอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นของที่ระลึก ผ่านไปเป็นตัวแทนพระองค์อาจจะว่าองคมนตรี ในหลวงบอก ใครสักคนหนึ่งอ้าวหิ้วกระเช้านี่นะดอกไม้พระราชทานนี่นะไปเยี่ยมปู่เย็นหน่อย ปู่เย็นดีใจไหม ดีใจองคมนตรีหิ้วกระเช้าพระราชทานมาให้ดีใจแล้วแต่ถ้าในหลวงเสด็จไปเองล่ะ นะประทานให้เองล่ะ เป็นเกียรติมากกว่าไหมนี่ดุนยายังเป็นเกียรติท่วมหัว แล้วถ้าอัลลอฮ์พระราชทานให้ท่ามกลางศาสนกิจอื่นๆที่มาลิกาจัดแจงให้แต่การถือศีลอดที่เราทำอยู่ตอนนี้ อัลลอฮ์สงวนเป็นเอกสิทธิ์ของพระองค์ที่พระองค์จะทรงพระราชทานให้คนอื่นไม่ต้องยุ่ง ดีไหมเนี่ย พอเรารู้แบบนี้แล้วเราต้องตะเกียกตะกายขมีขมังขมักเขม้นเอาจริงเอาจังเพื่อที่จะชิงโอกาสตรงนี้ เราจะไปเอาศาสนกิจอื่นให้ความสำคัญศาสนกิจอื่นจนกระทั่งเราลืมศาสนกิจที่อัลลอฮ์สงวนเป็นเอกสิทธิ์ของพระองค์ที่จะตอบแทนเรา ไปเดินอีกไปเดินรับจากคนอื่นโดยที่ไม่รับจากอัลลอฮ์ไหมเราก็ต้องเลือกแล้วนะครับมันเป็นช้อยให้เราเลือกเราก็ต้องเลือกที่ที่มันเป็นเกียรติที่สุดกับพวกเราอ่าดูประการต่อมา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนะครับว่าอัสซิยามุจุนนะตุน การถือการถือศีลอดนั้นจุนนะตุน จุนนะนี่เป็นเขาเรียกยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในสงคราม ในโบราณก็มีอะไร มีโล่นะครับมีโล่เนี่ยโล่ หรือเกราะก็ได้นะครับเกราะใช้เพื่ออะไรสวมเพื่อ ไว้ป้องกันอาวุธใช่ไหมครับจะฟันจะแทงมันไม่โดนไม่ไม่ระคายเคืองผิวเราเพราะในตอนนี้เป็นอุปกรณ์ safe นะครับ safety อัลลอฮ์บอกการถือศีลอดนี่แหละคือ จุนนะตุนคือเกราะที่จะป้องกันเหมือนกับที่ผมบอกไปแล้วมันคือวัคซีนคนถือศีลอดไม่กล้าละเมิดข้อห้ามของอัลลอฮ์ไม่กล้าแซวผู้หญิงไม่กล้าดูหนังโป๊ไม่กล้านู่นไม่กล้านี่มีไหมถือศีลอดซุนนะห์วันนี้นอนดูวิดีโอโป๊ นะหรือฆ่าเวลาดีกว่าอยู่เฉยๆตาคนถือศีลอดเขาอ่านกุรอานคนถือศีลอดเขาไปเยี่ยมญาติไปทำซอดาเกาะห์ไปทำความดีไปอยู่มัสยิด มันแยกแยะออกสำหรับคนที่มีเจตนาดีกับคนที่หมกมุ่นเรื่องพวกนั้นคนหมกมุ่นเรื่องพวกนั้นเขาไม่ทำศีลเขาไม่ถือศีลอดหรอกเพราะศีลอดมันจะระงับ ใช่ไหมครับมันระงับแต่นี่ถ้าถือศีลถ้าถือถ้าถ้าหมกมุ่นกับเรื่องพวกนั้นศีลอดมันก็ทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้นเราก็ต้องแยกแยะออกแล้วอ๋อนี่ถ้าคนถือศีลอดแล้วมันจุนนะมันจะเป็นอะไรเป็นปราการป้องกันไม่ให้ไอ้สิ่งที่เป็นอบายมุขต่างๆเหล่านี้มันทะลักมาสู่ สู่ตัวเราได้รอซูลจึงบอกอัสซิยามุจุนนะตุนวัลลซีนัฟซุมุฮัมมัดินบิยะดิฮ์ ขอสาบานกับองค์พระผู้อภิบาล องค์พระผู้ทรงผู้ทรงซึ่งตัวของฉันอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ละคอลูฟุฟามิสซออิมิอัตยะบุอินดัลลอฮิมินริฮิลมิสรอซูลบอกลมหายใจที่มันออกมาจากปากเวลาเราสูดอากาศสูดอากาศเข้าไปเนี่ยสูดออกซิเจนเข้าไปเราเราคายอะไรออกมา คาร์บอนออกมาไอสารคาร์บอนที่ออกมาเนี่ย มนุษย์เรายังบอกเป็นอะไรเป็นอันตราย แต่อัลลอฮ์บอกว่าคนถือศีลอดเนี่ยมันไม่ได้ออกมาแค่คาร์บอนนะ มันออกอะไรออกมาด้วย ฮะอย่างเราเรียนวิทยาศาสตร์ตอนเราเรียนเรื่องร่างกายของเรา เวลาเราเวลาเรารับประทานอาหารเข้าไป ระบบเอ่อเขาเรียกการย่อยอาหารเราเคี้ยวลงไปนะครับเคี้ยวอาหารย่อยละเอียดไม่ละเอียดก็แล้วแต่อีกเรื่องพอลงไปในกระเพาะอาหารแล้วกระเพาะอาหารทำหน้าที่ย่อยในเวลาเดียวกันมันก็จะหลั่งสาร หลั่งน้ำย่อยออกมานะครับเพื่อที่จะให้ร่างกายส่วนหนึ่งเนี่ยทำกับระบบย่อยอาหารดูดซึมส่วนที่เป็นสารอาหารต่างๆจากอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์กับร่างกายในเวลาเดียวกันในกระเพาะอาหารของเรามีปฏิกิริยาทางเคมีทำให้เกิดแก๊สขึ้น ส่วนหนึ่งทำให้ย้อนขึ้นมาแล้วย้อนขึ้นมาเนี่ยโดยธรรมชาติของแก๊สแล้วเนี่ยมันจะระเหยขึ้นที่สูงเวลาเราเราเรอเราเผลอพูดออกมาเนี่ยมันจะออกมาทาง ท่ออะไร เนี่ยลำหลอดอาหารของเราเนี่ยมันจะออกมาทางนี้พอออกมาแล้วกลิ่นมันจะอัดดุย จะไม่อัดโดยเป็นกูอัดน้ำมันอัดโดยนั่นแหละอัดดุยอันเดียวกันนะอ่า บางทีฉุนบางทีเหม็นบางทีโอ้โหคลื่นไส้ รู้สึกแบบนี้ใช่ไหม เหมือนกับคนที่เคยกินอาหารกินน้ำพริกเมื่อวานเรากินน้ำพริกกันใครกินมั่ง ฮะ ทานน้ำพริกกันไหมเมื่อวานเขามีเมนูน้ำพริกป่ะมีกลางคืนนะนะผมได้ข่าวว่าเขาตำน้ำพริกกันนะกินน้ำพริกกินติดปากไหม ติดปาก แต่ตอนเรากินเป็นยังไงคลุกน้ำพริกคลุกน้ำปลา มันชวนกินไหม หอมอร่อยแต่พอกินไปแล้วเรามาดมมือซิ เหม็น นั่นแหละตอนกินน่ะมันเหม็นตอนกินน่ะมันหอมความรู้สึกแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นกับพวกเรารู้ไหมเขาซื้อขายตลาดตลาดแถว เพชรบุรีเนี่ย แถวแถวนานาเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหม ฮะ ไม่ใช่มันเขาไม่คิดเป็นเงินบาท ถ้าไม่ใช่ร้านที่ที่แบบไอ้ไอ้นั่นจริงๆร้านร้านระดับสูงๆเขาไม่เขาเขาคิดเป็นเงินดอลนะครับ ร้อยสี่สิบดอลร้อยห้าสิบดอลในขวดแค่นี้ ดอลหนึ่งสามสิบสี่สามสิบห้าบาท ลองคิดมูลค่า แต่มิสกุลที่เราที่เราซูลบอกเนี่ยมันไม่ใช่แค่น้ำไม้กฤษณา มันเป็นไขมัน